ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งแนวมีแนวมายั่วพี่น้องอีกแล้วครับพี่น้อง ข้าวหลามแซ่บๆครับพี่น้องข้าวหลามแซ่บๆครับพี่น้องมาสามบ้องเลยพี่น้อง สามบ้องนี่ห้าสิบห้าบาทเด้พี่น้องเด้อครับพอดีมีหมู่สาวตองมาขายให้ครับพี่น้อง โอ้ยแมลงวันพี่น้องเอ้ย แมลงวันหลายโพดครับพี่น้องอุปสรรคคัก แต่ว่ากับพี่น้องเด้อครับ นี่เวลาผมเคยแนวกินเนี่ยพี่น้องแมลงวันนี่มาทันทีเลยนี่ครับมันต้องมีแนวนี้มาพร้อมนี่แนวช็อตยุง ครับ ก็มีทั้งข้าวขาวทั้งข้าวก่ำนะพี่น้องข้าวก่ำนี่อยู่อ่าอยู่กระบอกกลางนะครับ ที่แรกผมว่าผมจะแกะทั้งสามกระบอกอยู่แต่ว่าแกะแล้วมันเละๆพี่น้องผมก็เลยบ่บ่แกะมันหน้าตาสิบ่สวยครับ เลยว่าแกะกระบอกเดียวดีกว่า นี่ครับพี่น้องได้เอาแนวมาชูแนวมายั่วพี่น้องครับ ของแซ่บของนัวครับพี่น้อง ของแซ่บของนัวของมักเลยครับบั้งข้าวหลาม โอ้ยคิดฮอดสมัยแต่เด็กน้อยเลยครับเด้อทั้งพ่อใหญ่ทั้งแม่ใหญ่ทั้งปู่ทั้งย่าทั้งพ่อทั้งแม่ครับพี่น้อง เพิ่นพาเฮ็ดกินครับสมัยอันนี้ยิ่งช่วงหน้าหนาวพี่น้องเนาะ จีไอ้เผาข้าวหลามเสร็จแล้วก็ นั่งรอบกองไฟพี่น้องผิงไฟพร้อมครับโอ้ยบรรยากาศยามนั้นคือคิดฮอดแท้น้อเนาะ บรรยากาศแบบนั้นสิกลับมาอีกบ่น้อครับแต่คงก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายนี่ ไปเป็นเทวดาไปเป็นนางฟ้าเทิงสวรรค์เบิดแล้วครับ ไปเบิดแล้วสูตรแซ่บๆสูตร เด็ดๆเพิ่นก็เอาขึ้นสวรรค์ไปพร้อมเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าก็ได้ โอ้แล้วก็คิดฮอดผู้เฒ่าเด้อครับเด้อคิดฮอดพ่อใหญ่แม่ใหญ่คิดฮอดปู่ฮอดย่าครับพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าอยู่นี่โอ้แนวอยากแนวกินนี่บ่อึดครับ เพิ่นมี ผู้เฒ่าโบราณนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ขนมเฮ็ดขนมโบราณให้ลูกให้หลานกินครับ แต่พ่อแต่แม่มันก็เฮ็ดแนวกินแนวอยากขนมเป็ดเก่งอยู่ดอกผมพ่อแม่ผมก็ได้ ครับ แต่ว่าถ้าอยู่กับย่ากับแม่ใหญ่นี่เพิ่นสิเฮ็ดขนมมาให้กินเรื่อยๆครับเพิ่นมักเฮ็ดขนมเนาะ พี่น้อง พอเรื่องว่าข้าวหลามก็โอ้คิดฮอดความหลังพี่น้องเอ้ยครับหน้าหนาวๆหนาวๆครับพี่น้องปิ้งข้าวหลามย่างย่างข้าวหลามนี่พี่น้องเนาะนั่งรอบกองไฟ ผิงไฟพร้อมผิงไปสักพักหลับเด้อครับนี่พี่น้องเอ้ย ส่วนสิรู้เมียสุสิตื่นบั้งข้าวหลามจนสุกจนเพิ่นกินไปบักหลายแล้ว <laughs> เจ้าของบ่แทบบ่ทันจักเที่ย แต่บ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยครับข้าวหลามก็ได้ มาเลยครับพี่น้องเอ้ย ศัตรูผมมาอีกแล้ว อย่าว่ากันพี่น้องเด้อเพราะว่ามันหลายโพดพี่น้องเอ้ยแมลงวันกับยุงนี่แมลงหวี่นี่หลายอีหลีครับแถวนี้ ตามตอมแต่หูตอมแต่ตาเขาเนี่ยแมลงวันแมลงหวี่ก็ได้จักแนวใดอยู่ พี่น้องมาโชว์พี่น้องต่ออันนี้ ผมเห็นอยู่ร้านหนึ่งอยู่ท่าบะเขือเด้พี่น้องเพราะว่าเขาเพิ่นขายครับผมเคยถามเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าว่า เฮ็ดเป็นธุรกิจครอบครัวไปเลยครับพี่น้องผู้หนึ่งก็ปลูกต้นไผ่นี่ครับ ผู้หนึ่งก็ไปรับซื้อแล้วก็ตัดมาขายตัดมาส่งพี่น้อง ตัดมาส่งคนเฮ็ดข้าวหลามนี่นะครับ คนเฮ็ดข้าวหลามก็มีหน้าที่เฮ็ดส่วนผสมเสร็จแล้วกรอกใส่ กระบอกไม้ไผ่แล้วก็เอามาย่างขายครับพี่น้องโอ้เฮ็ดเป็นธุรกิจครอบครัว ธุรกิจเครือญาติได้เสยครับพี่น้อง เป็นเสียครับต้นไผ่แบบนี้พี่น้องเด้อครับนี่ เฮ็ดเป็นธุรกิจได้เสยครับ อย่าว่าแต่ต้นไผ่ได้แค่ที่วางอยู่นี่ก็นี่ก็แค่ไม้ไผ่เด้พี่น้อง อันนี้ก็ตากับยายอั่นแพรวพราวเฮ็ดดอกครับ อ้อ รถไอติมแล่นผ่านนี่ มีหยังบ่น้อยเนาะ เสียงรถไอติมเขา นี่คือเอในคลิปนี่พี่น้องสิเป็นหยังบ่น้อยเนาะ อย่าว่ากันเด้อผมถ่ายคลิปเจ้าขี่รถผ่าน <laughs> โอ้ย้านติดอิหยังบ่น้อยเนาะมีคลิปรถไอติมเอ้ยมีรถไอติมแล่นผ่านเสียงดังนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่ก็ถ่ายอยู่ร้านพี่นอนเอ่อร้านที่นอนแพรวพราวคือเก่าล่ะพี่น้องครับ ถ้าอยู่ข้างถนนเนาะก็เสียงดังเนาะพี่น้องเนาะอาจจะว่ากันนะครับเด้อเสียงสิดังจักหน่อย ไม่กล้าอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มื้อนี้วันพุธครับตลาดนัดบ้านทุ่งทรายก็สิ มีตลาดนัดแต่ว่าฝนสิมาบ่น้อยเนาะอย่าฟ้าวมาเด้อให้พ่อค้าแม่ขายได้ขายของกันเด้ออย่าฟ้าวมาอย่าฟ้าวมาเด้อฝนเอ้ย อั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อน มายามมื้อคืนเอาครับ ก็สิแม่น อ่ะเว้าไปเว้ามาก็อยากกินข้าวหลามแล้วพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยวเราถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยกัน นี่ครับ ยั่วๆพี่น้อง ข้าวขาวๆอยู่สองสองฝั่งครับอยู่ตรงกลางกับข้าวก่ำพี่น้องแต่ว่า ระหว่างข้าวขาวกับข้าวก่ำเนี่ยผมมักกินข้าวก่ำกว่าเด้พี่น้องข้าวก่ำสิแซ่บแซ่บกว่าไหม แล้วแต่อั่นผู้มักนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็กินได้ทั้งสองอย่างแหละครับกินได้บ่เหลือดอก ปกติก็สิมีกระบอกใหญ่กว่านี้พี่น้องเด้อกระบอกใหญ่ก็ขายไปเบิดแล้วครับกระบอกใหญ่นี่โอ้โฮใหญ่กว่าแขนพี่น้อง กินกระบอกเดียวก็แทบบ่อดครับนี่ กินกระบอกเดียวก็อิ่มไปหลายชั่วโมงเลยครับ พอดี สาวตองหมู่กันมาขายฮอดหน้าร้านพี่น้องสาวสาวตองก็ขายทุกอย่างครับ ขายหมูก็มีขายหมูย่างหมูปิ้งไก่ย่างไก่ปิ้งครับขายขนม ขายทุกอย่างครับ ดิ้นรนทำมาหากิน หาอยากหากิน ส่งลูกเรียนว่าซั่นสาวตองก็ได้สาวโสดนะครับหมู่พวกกันนี่ล่ะ นางเป็นคนขยันมากพี่น้องเอ้ย พี่น้องขออภัยเปลี่ยนมือจะมาปวดแขนพี่น้องเอ้ย อันนี้ผมถ่ายเป็นคลิปที่สองเลยพี่น้อง คลิปแรกถ่ายแล้วมันเป็นมันขึ้นมาเป็นแนวตั้งเฉยครับผมเลยถ่ายใหม่ ถ่ายให้ถ่ายเป็นแนวนอนให้เห็นกว้างๆพี่น้องเนาะภาพจะได้ดูงามดูสวยครับ เนี่ยพี่น้อง มีผู้ใดอยากกินบั้งข้าวหลามนำผมบ่น้อพี่น้องเนาะ บั้งข้าวหลามแซ่บๆครับ ผู้ใดมีสูตรเด็ดก็เฮ็ดขายได้พี่น้องเด้อครับ อันเขาเจ้าก็เฮ็ดขายเป็นอาชีพได้สบายเด้พี่น้องเลี้ยงครอบครัวได้สบายครับ เพราะของหมู่เนี่ยถ้าเราสิเฮ็ดเองมันก็ใช้เวลาโดนนะพี่น้องเนาะไปซื้อเพิ่นเนี่ยไปซื้ออยู่ร้านอยู่ร้านเพิ่นนี่ง่ายกว่าสะดวกกว่าพี่น้อง โอ้โหเราสิเฮ็ดนี่ซั่วสิได้กินพี่น้องเอ้ย เก็บเป็นมื้อพู้นล่ะครับนี่ซั่วสิมาเขาก็เป็นมื้อพู้นล่ะพี่น้อง ซั่วสิมาเขามานั่นมานี่ให้เขาเข้ากันเนาะ แต่ว่าสูตรผมก็ลืมเฮ็ดนั่นล่ะแต่กี้เฮ็ดกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่กับปู่กับย่าเฮ็ดอยู่ครับอีพ่ออีแม่เพิ่นก็พาเฮ็ดอยู่ สมัยเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ก็ลืมเบิดแล้วครับ สมัยนี้ซื้อกินอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ครับ ปล่อยให้ร้านเขาเจ้าเฮ็ดโลดพี่น้องเนาะเราก็ซื้อกินนะครับไปอุดหนุนเพิ่นดีกว่า เพราะว่าหน้าที่การงานภาระคนแต่ละคนแต่ละอย่างแต่ละมื้อบ่บ่คือกันพี่น้อง ไอ้ตื่นเช้ามาโอ้ยฟ้าวนำลูกให้ลูกไปโรงเรียนครับ ทั้งดูแลลูกทั้งดูแลหมาน้อยโกโก้หมาน้อยแตงโมครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องทั้งสามคลิปด้วยครับเอ้ยทั้งสามช่องเลยพี่น้องเด้อทั้งสามบ้านเลยเด้อครับ ว่าจะเป็นจักรีอินแก้วพี่น้อง โกโก้หมาน้อยสายป่วนแล้วก็พ่อน้องแพรวพ่อน้องพาวครับ อันพ่อน้องแพรวพ่อน้องพาวกับโกโก้หมาน้อยสายป่วนนี่ก็สิลงคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องเด้อครับก็สิบ่ค่อยเน้นยังบ่เน้นปานใดพี่น้องนะครับแต่ก็ลงไปเรื่อยๆอยู่ แต่ก็สิเน้นจักรีอินแก้วพี่น้องเพราะว่าเป็นช่องหลักนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนแล้วพี่น้อง ยอดชั่วโมงก็เจ็ดร้อยยี่สิบห้าแล้วครับโอ้ยอดชั่วโมงนี่อีกยาวไกลเลยพี่น้องเอ้ยครับ สิบแปดตุลาเนี่ยก็ครบปีเลยพี่น้องสิทันบ่น้อย สี่พัน ชั่วโมงเนี่ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดว่างเข้ามาเป็นกำลังใจกันนะพี่น้องเด้อครับ ช่องหลักช่องจักรีอินแก้วพี่น้องเอ้ยเข้ามาเป็นกำลังใจพี่น้องผมได้ได้เจ็ดร้อยยี่สิบห้าชั่วโมงนึง ความฝันว่าสิเปิดสร้างรายได้เพิ่นคือไกลแท้น้อยเนาะ ไกลบ่ไกลก็ต้องไปเลยพี่น้องเอ้ยมาทางนี้แหละครับ กะว่าเอา YouTube นี่เป็นทางเลือกแล้วไปทางรอดแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดิ้นรนทำมาหากินมาหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งพี่น้อง ทำงานนี่งานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เฮ็ดได้เบิดครับสามารถเฮ็ดอิหยัง หลายๆอย่างในในเวลาเดียวกันได้พี่น้องแต่สุดท้ายก็ชีวิตก็บ่เหลืออิหยังครับ นี่ขนาดเหล้าบ่กินเบียร์บ่สูบเอ้ยยาเหล้าบ่กินครับเบียร์บ่กินยาบ่สูบพี่น้องเอ้ยชีวิตยังบ่เหลืออิหยังพี่น้อง ดิ้นรนทำมาหากินแต่ว่าครับสุดท้ายชีวิตก็บ่เหลืออิหยังผมก็งงกับชีวิตผมมากเลยพี่น้อง งงมากๆเลย ทำมาหากินดิ้นรนมาว่าซั่นหาอยากหากินเลี้ยงครอบครัวครับสุดท้ายก็บ่เหลืออิหยังเงินบ่มีเก็บโอ้ชีวิตจะเป็นแนวใด ก็ถือว่าเจ้าของนี่เป็นคนดีเลยพี่น้องแต่ว่าก็เป็นคนดีเกินก็ก็บ่ดีครับคนดีเกินคนอื่นเขาบ่เกรงใจตั่วมีหยังเขาก็เจ้ามาพึ่งพาอาศัยเบิดพึ่งพาอาศัยเราเสร็จแล้วเขาเจ้าก็เอาเราไปเว้าไปว่าสารพัดพี่น้องเอ้ยจักสิแนวใดบางครั้งก็ต้องปฏิเสธบ้างนะพี่น้องเนาะช่วยเหลือเนี่ยเขาเรียกกันว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดพี่น้องอย่าคิดว่าคนที่เขาอั่นเขามาขอความช่วยเหลือเราแล้วเราช่วยเหลือเขานี่เขาสิว่าเราดีเสมอไปเด้อบ่บ่เสมอไปเด้พี่น้องผมนี่เจอมากับตัวเลยครับซุมื้อนี้เขายังยังสิอยากสิกลั่นแกล้งอยากสิยากผมอยู่ตลอดอยู่ก็ช่างเขาเถาะเขามีความสุขเฮ็ดก็เฮ็ดไปแต่ถ้ามื้อใดผมทนบ่ได้ก็เจอกันเด้อเขาเฮ็ดตัวเขาเองเนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับพี่น้อง